โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสุราษฎร์ธานี สรุปบทเรียน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher สุนันดาค่ะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ เรานะคะจะมาสรุปบทเรียนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเรามีสองหน่วยนะที่เราจะต้องเรียนรู้กันนะคะ หน่วยแรกเลยนะคะก็คือแหล่งพลังงานและไฟฟ้าค่ะ และอีกหน่วยคือการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาเรียนแหล่งพลังงานนะคะ และไฟฟ้ากันก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาเรียนรูปแบบของพลังงานนะคะ รูปแบบพลังงานนะคะ มีพลังงานกล พลังงานเสียง พลังงานไฟฟ้า พลังงานความร้อน พลังงานแสง อย่างที่เรียนเห็นนะคะ นี้คือดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์จะเป็นแหล่งพลังงานที่มีความสำคัญที่สุดสำหรับโลกของเรานะคะ เพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยให้พลังงานความร้อนและพลังงานแสงมายังโลกนะคะ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบพลังงานไปเป็นพลังงานไฟฟ้าได้นะคะ และพืชยังสามารถใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์นะคะ ในการสร้างอาหารด้วยค่ะ แหล่งพลังงานนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ได้แก่แหล่งพลังงานหมุนเวียน และแหล่งพลังงานที่มีจำกัดค่ะ แหล่งพลังงานหมุนเวียนนะคะ ก็คือแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วไม่มีวันหมดนะคะ ก็เราเนี่ยนำมาใช้ทดแทนแหล่งพลังงานที่มีจำกัดนะคะ เนื่องจากแหล่งพลังงานที่มีจำกัดเนี่ยใช้แล้วแล้วก็จะหมดไปนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้แค่แหล่งพลังงานที่มีจำกัดอย่างเดียวในการผลิตกระแสไฟฟ้า แต่เนื่องด้วยประชากรเนี่ยมีเยอะมากและใช้กระแสไฟฟ้าทั่วโลกเลยนะคะ ทำให้พลังงานที่ได้มาจากแหล่งพลังงานที่มีจำกัดเนี่ยลดน้อยลงและก็กำลังจะหมดไปนะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็เลยคิดค้นแหล่งพลังงานหมุนเวียนขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะคะก็คือพลังงานจากดวงอาทิตย์ค่ะ พลังงานจากดวงอาทิตย์นะคะ ก็จะมีให้พลังงานแสงและพลังงานความร้อนออกมานะคะ ซึ่งจะผ่านแผงโซลาร์เซลล์นะคะแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ค่ะ ต่อไปพลังงานน้ำค่ะ พลังงานน้ำนะคะ ก็คือพลังงานน้ำที่มาจากเขื่อนค่ะ เราจะปล่อยน้ำนะคะ ลงมาสู่เขื่อนนะคะซีเดนปล่อยน้ำลงมาสู่เขื่อน ซึ่งน้ำเนี่ยจะไหลลงมาจากเขื่อนนะคะ ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำผ่านกังหันน้ำนะคะ ทำให้เกิดเป็นพลังงานกล ซึ่งกังหันน้ำนั้นนะคะ จะพลังงานกลจากกังหันน้ำจะเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ ต่อไปพลังงานลมนะคะ ใช้วิธีเดียวกันกับกังหันน้ำเลยค่ะ แต่เป็นกังหันลม ใช้กระแสลมนะคะ ในการหมุนกังหันลมนะคะ ทำให้เกิดเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ ต่อไปเป็นพลังงานคลื่นน้ำ ก็ใช้คลื่นน้ำนะคะ ในการผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ และพลังงานนิวเคลียร์ค่ะ พลังงานชีวภาพ อันนี้นะคะคือตัวอย่างนะคะกังหันลมนะคะ เราจะใช้ลมเนี่ยค่ะ พัดตรงนี้นะคะ ให้กังหันเนี่ยหมุน เพื่อเปลี่ยนพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ และนี่คือแสงแผงเซลล์สุริยะนะคะ แผงเซลล์สุริยะนะคะ ก็คือการรับแสงและความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ ผ่านแผงเซลล์สุริยะและเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ แหล่งพลังงานที่มีจำกัดนะคะ ก็คือแหล่งพลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลค่ะ ซึ่งเชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะ ได้แก่ ประกอบด้วยแก๊สธรรมชาติ ถ่านหิน และน้ำมันดิบค่ะ ซึ่งเชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะ เป็นพลังงานที่ใช้แล้วแล้วก็หมดไปนะคะ เป็นพลังงานที่กว่าที่จะผลิตได้เนี่ย มันไม่ เราไม่สามารถผลิตได้เองนะคะ เพราะมันเกิดจากการทับถมกันจากการตายของพืชและสัตว์นะคะ ทับถมกันไปมานะคะ จนย่อยสลายและลงสู่ดินนะคะ ยาวนานมาเป็นล้านปีเลยนะคะ ถึงจะได้เป็นเชื้อเพลิงฟอสซิล และเราก็ต้องใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นหลักนะคะ ในการผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ทุกวันนี้ค่ะ การนำพลังงานต่างๆมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของมนุษย์จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนรูปแบบพลังงานให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของการใช้ประโยชน์ของมนุษย์นะคะ ซึ่งประโยชน์ของการเปลี่ยนพลังงาน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อันดับแรกเลยคือการถูมือในฤดูหนาว พวกเราเคยทำกันใช่ไหมคะ เป็นการเปลี่ยนพลังงานกลค่ะ เป็นพลังงานความร้อนเพื่อให้มือเกิดความอบอุ่น การใช้กังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้า เป็นการเปลี่ยนพลังงานกลไปเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ การปล่อยน้ำลงจากเขื่อนนะคะ เพื่อเป็นการเปลี่ยนพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ และการใช้พัดลมหรือเครื่องซักผ้าเป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานกลค่ะ การใช้หลอดไฟนะคะ เป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานแสงค่ะ และการใช้เตาไฟฟ้านะคะ เป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานความร้อนค่ะ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่สตูเดนเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็คือส่วนประกอบและหลักการทำงานของไดนาโมนะคะ ส่วนประกอบหลักๆของไดนาโมเลยนะคะ ก็จะมีขดลวดที่พันรอบแกนตรงนี้นะคะ แล้วก็คันหมุน แม่เหล็กนะคะ และกระแสไฟฟ้าที่ได้ อันนี้เริ่มต้นมันก็เคยเกิดจากการทดลองของนักวิทยาศาสตร์นะคะ โดยการหมุนคันโยกนะ หมุน หมุนยิ่งหมุนเร็วเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ได้จังหวะและเวลาที่มันเท่าเทียมกันจะเกิดเป็นกระแสไฟฟ้าได้นะคะ ซึ่งกระแสไฟฟ้าที่หมุนอยู่ตรงนี้นะคะ เราเรียกว่ากระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำนั่นเองค่ะ การผลิตกระแสไฟฟ้าในโรงงานไฟฟ้าส่วนใหญ่นะคะ ก็ยังใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะ ในการผลิตนะคะ เช่นถ่านหินน้ำมันหรือแก๊สธรรมชาติ เป็นแหล่งพลังงานความร้อนในการต้มน้ำให้เดือดนะคะ จนมีแรงดันไอน้ำไปหมุนให้กังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้นะคะ เป็นกระแสไฟฟ้าส่งไปยังอาคารบ้านเรือนผ่านทางสายไฟฟ้านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครถามเราว่าตอนนี้เนี่ยกระแสไฟฟ้าที่เราใช้ทุกวันเนี่ยผลิตมาจากตรงไหนคืออะไรนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็ยังผลิตมาจากเชื้อเพลิงฟอสซิลนั่นเองค่ะ ส่วนประโยชน์นะคะ อันตรายและการรู้จักการใช้ไฟฟ้าอันนี้สำคัญมากเลยนะคะ นับตั้งแต่ไมเคิลฟาราเดย์ซีเรียนคงจะงงกันใช่ไหม เพราะเราเรียนนักวิทยาศาสตร์ถึงสองคนเลยนะคะ คนแรกคือไมเคิลฟาราเดย์ ไมเคิลฟาราเดย์เนี่ยเป็นคนค้นพบการเหนี่ยวนำไฟฟ้านะคะ หรือว่าเป็นคนที่ค้นพบไฟฟ้านั่นเอง เมื่อมนุษย์ก็เลยนำมาพลังงานไฟฟ้ามาใช้ประโยชน์นะคะ โดยโรงไฟฟ้าแห่งแรกของโลกนะคะ เกิดเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เป็นปีเดียวกับที่โทมัส แอลวา เอดิสันนะคะ ประสบความสำเร็จในการประดิษฐ์หลอดไฟฟ้านั่นเองค่ะ เมื่อค้นพบไฟฟ้าปุ๊บก็เกิดนักวิทยาศาสตร์ขึ้นมาอีกคนนึงนะคะ ในการประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าขึ้นมาค่ะ คนนี้นะคะก็คือโทมัส เอลวา เอดิสันนะคะ และในรูปนี้นะคะก็คือหลอดไฟดวงแรกนะคะ ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาได้สำเร็จนะคะ การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดนะคะ การนำพลังงานใดๆมาใช้ประโยชน์ พลังงานต้องมีการเปลี่ยนแปลงรูปไปเป็นจากพลังงานเริ่มต้นเสมอค่ะ โดยระหว่างการเปลี่ยนรูปพลังงานจะมีการสูญเสียพลังงานบางส่วนไป พลังงานไฟฟ้าก็เช่นเดียวกัน การสูญเสียพลังงานเกิดขึ้นตั้งแต่กระบวนการผลิตนะคะ อาจจะเสียเป็นพลังงานความร้อนก็ได้นะคะ เพราะว่าการที่เราจะได้กระแสไฟฟ้าขึ้นมาถึงแม้จะใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเราก็ต้องต้มให้เดือด แล้วก็กลายเปลี่ยนเป็นไอนะคะ แล้วก็ไอเนี่ยมันก็จะไปหมุนกังหัน ส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็นกังหันหมดเลยนะคะ ทั้งพลังงานน้ำพลังงานลม แล้วก็พลังงานจากเชื้อฟอสซิลนะคะ เชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะประหยัดไฟมากๆเลยนะคะอ่าคราวนี้นะคะจะมาคิดก่อนใช้ประหยัดไฟฟ้าไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ง่ายๆเลยค่ะซีเดนพัดลมที่เราใช้ที่บ้านเนี่ยเราควรที่จะหมั่นทำความสะอาดเป็นประจำนะคะ และเลือกใช้ขนาดที่เหมาะสม หรือว่าโทรทัศน์นะคะ ถ้าเราไม่ใช้แล้วนะคะ เราไม่ควรปิดโทรทัศน์ด้วยรีโมทอย่างเดียวนะคะ เราก็ควรที่จะไปปิดที่ตัวเครื่องนะคะ และถอดปลั๊กด้วยนะคะ และตั้งโทรทัศน์ให้ห่างจากผนังอย่างน้อย สิบ เซนนะคะ เพื่ออยู่ในอากาศที่ถ่ายเทสะดวกนั่นเองค่ะ การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยนะคะ การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยเนื่องนอกจากจะใช้อย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพแล้วยังต้องคำนึงถึงการใช้ไฟฟ้าอย่างถูกต้องเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานด้วยกันนะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะว่าไฟฟ้ามันมีประโยชน์มากและก็มีโทษอันนั้นเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้เราควรที่จะระมัดระวังนะคะ ถ้าเรามือเปียกเนี่ยไม่สมควรที่จะไปจับอุปกรณ์ไฟฟ้าใดๆ หรือว่าจับปลั๊กอะไรไม่ควรเด็ดขาดเลยนะคะซีเรนและเราก็ควรที่จะตรวจสอบอุปกรณ์การใช้ไฟฟ้าเป็นประจำว่าปลั๊กของเราเนี่ยมันเริ่มไหม้บวมหรือว่ามันเริ่มมีอะไรที่ผิดปกติแล้วหรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะตรวจสอบตลอดเวลานะก่อนใช้หลังใช้เป็นยังไงเปลี่ยนแปลงไปไหมนะคะ และก็ควรศึกษาคู่มือนะคะ อุปกรณ์การใช้ไฟฟ้านะคะ ทุกครั้งที่เราซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้ามาไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์วิทยุ หรือว่าอะไรนะคะ มันจะมีคู่มือมาให้เรา เราควรที่จะอ่านให้ดีนะ ว่าเราเนี่ยต้องใช้ยังไงนะคะ เราเพื่อความปลอดภัยกับตัวเองไว้ก่อนนะคะ ความปลอดภัยในการใช้พลังงานไฟฟ้าหลังน้ำท่วมนะคะ ก็คือปลดเมนสวิตช์ไฟเป็นอันดับแรกเลยค่ะ เพื่อป้องกันไฟรั่ว ถ้าเรารู้ว่าไฟน้ำจะท่วมเนี่ยเราควรจะสับสวิตช์ลงให้หมดนะคะ เพื่อป้องกันเวลาที่เรากลับมาเพื่อเอ่อ รีโนเวทบ้านใหม่เนี่ย เราก็ควรที่จะดูเข้าอ่ามั่นใจได้แล้วว่าไฟฟ้ามันไม่ได้วิ่งอยู่ เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นตัวกลางสำคัญในการนำไฟฟ้าเลยนะคะ student และก่อนเข้าบ้านควรจะเสริมสวมถุงมือและก็ถุงเท้าที่เป็นยางนะคะ ชนิดหนา พร้อมเตรียมไฟฉายให้พร้อมนะคะ เพราะอะไรลืมว่าเราดับไฟทั้งบ้านแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งเราไม่ควรสัมผัสโลหะด้วยมือเปล่านะคะ เพราะว่าไฟฟ้ามันจะดูดได้ แล้วก็ตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างในบ้านก่อนนะคะ อ่าหมดไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้านะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นหน่วยต่อไปนะคะ เป็นการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ รวมทั้งประโยชน์ของดวงอาทิตย์ด้วยนะคะ รูปแบบเส้นการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์นะคะ เมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ย ในเวลากลางวันเราจะเห็นดวงอาทิตย์เป็นดวงใหญ่ เปล่งสว่าง ให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆบนโลกได้อย่างชัดเจนนะคะ ดวงอาทิตย์จะหายไปในเวลากลางคืน และปรากฏดวงจันทร์เป็นดาวดวงใหญ่ที่สุดบนท้องฟ้าในตอนกลางคืน ซีเดนรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วดวงจันทร์มันไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเลยนะ ดวงจันทร์มันยังอยู่ที่เดิมค่ะ แต่โลกของเราต่างหากที่มันหมุนรอบตัวเองนะคะ และเคลื่อนที่ไปรอบๆดวงอาทิตย์ทำให้เกิดเป็นกลางวันกลางคืนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่บางวันเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดว่าแสงอาทิตย์ไม่ได้จ้ามาก เราจะเห็นดวงจันทร์ในตอนกลางวันด้วยนะคะ แต่ที่เราไม่เห็นดวงจันทร์ตอนกลางวันเนี่ย เพราะว่าแสงอาทิตย์มันมีอานุภาคมากนะคะ มันแสงมันจ้ามากจนบดบังทุกอย่างนะคะ แล้วก็เห็นเพียงแค่แสงของมันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดวงอาทิตย์น่ะมันมีประโยชน์กับเรามากๆเลยนะคะ ให้ทั้งแสงสว่างและมีความสำคัญเกี่ยวกับการพืชเนี่ยก็เอามาใช้งานในการ สร้างอาหารนะคะ ดวงอาทิตย์เนี่ยขึ้นจากขอบฟ้าด้านหนึ่งและตกไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือขึ้นจากทิศตะวันออกนะคะ และตกไปยังทิศตะวันตกนั่นเอง โดยนะคะ รูปเส้นนะคะ การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์จะเป็นรูปครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ ประมาณเวลาหกโมงเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็จะตกไปในเวลา เอ่อ หกโมงเย็นอีกทีหนึ่งนะคะ หรือว่า สิบแปดนาฬิกานะคะ จำได้ไหมคะเมื่อกี้ที่เชื่อบอกว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศอะไรนะคะ ใช่ค่ะ ตะวันออกนะ แล้วก็ตกในทางทิศตะวันตกนะคะ กลางวันและกลางคืนนะคะ จากการศึกษาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ทำให้เชื่อได้ว่าโลกถึงกำเนิดนะคะ เมื่อราว สี่พันห้าร้อย ล้านปีมาแล้วนะคะ นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากอธิบายกำเนิดของโลกไว้หลายแนวคิดค่ะ แนวคิดหนึ่งเชื่อว่าโลกเกิดจากการรวมตัวของกลุ่มแก๊สร้อน และฝุ่นละอองในอวกาศที่หมุนไปรอบๆดวงอาทิตย์ต่อมากลุ่มแก๊สนั้นๆนะคะ ค่อยๆเย็นตัวลงกลายเป็นโลก ซึ่งประกอบไปด้วยภาคพื้นดินหินแร่ ภาคพื้นน้ำและบรรยากาศที่ห่อหุ้มโลกค่ะ โลกมีลักษณะเป็นทรงกลม โลกเป็นดาวเคราะห์บริวารดวงหนึ่งของดวงอาทิตย์ โคจรรอบดวงอาทิตย์ในระยะห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตร ขณะที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาประมาณ สามร้อยหกสิบห้า วันหรือ หนึ่ง ปีค่ะ โลกก็หมุนรอบตัวเองไปด้วยใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วันทำให้เกิดกลางวันและกลางคืนนั่นเองค่ะโลกหมุนรอบตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ ในขณะที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ไปด้วย บริเวณต่างๆบนพื้นโลกจึงได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ไม่เท่ากันค่ะ บริเวณที่ได้รับแสงสว่างก็จะเป็นช่วงเวลากลางวัน ซึ่งบริเวณนี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะ จนถึงดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปในตอนเย็นค่ะ ส่วนบริเวณที่ไม่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์คือเวลากลางคืนนั่นเองค่ะอ่า อย่างเรื่องต่อไปเลยนะคะ ก็คือทิศ ซีเดนรู้ไหมคะว่าคนเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มีนาฬิกาไม่ได้มีเข็มทิศ แต่เขาดูทิศจากอะไร รู้ไหมคะ เขาดูทิศจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ก็เหมือนที่เราบอกเลยนะคะ ทิศตะวัน ตะวันหมายถึงดวงอาทิตย์นะคะ ทิศตะวันออกก็คือทิศที่ดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะ และทิศตะวันตกก็คือดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้านะคะซึ่งทิศหลักๆเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สี่ทิศนะคะ เวลาเราหลงทางเดินป่าแล้วเราหลงทางแล้วเราไม่ได้เอาเข็มทิศไปไม่ได้เอาอะไรไปซีเดนจำไว้เลยนะคะว่าเราเนี่ยตื่นเช้ามาปุ๊บเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางไหนให้เราหันหน้าไปทางนั้นเลยค่ะ และจำไว้ว่านั่นคือทิศตะวันออก และด้านหลังของเราจะเป็นทิศตะวันตกค่ะ และแขนขวาของนักเรียนก็จะเป็นทิศใต้ และแขนซ้ายก็จะเป็นทิศเหนือค่ะ แบบนี้โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นคนเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมองดูเวลาจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ว่าเวลาไหน เช่นถ้าเวลาเที่ยงดวงอาทิตย์ก็จะตรงศีรษะนะคะ เขาจะเป็นการคาดคะเนเวลาแบบนี้ค่ะ และนี่นะคะคือขนาดของโลกนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับขนาดของดวงอาทิตย์ แต่เนื่องจากเราอยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์มากๆเลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตรเนี่ยเราก็เลยเห็นดวงอาทิตย์ว่ามันขนาดไม่ใหญ่แต่จริงๆมันใหญ่กว่าโลกมากๆเลยค่ะซีเดน โลกเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรเองนะคะ เล็กกว่าดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้า เท่านะคะ ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานสำคัญของโลก เมื่อพลังงานความร้อนผ่านเข้ามายังโลก ชั้นบรรยากาศและพื้นผิวจะดูดพลังงานความร้อนไว้ให้อุณหภูมิของโลกระหว่างกลางวันกับกลางคืนไม่แตกต่างกันมากนัก สิ่งมีชีวิตต่างๆจึงสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ พลังงานแสงเป็นต้นกำเนิดของพลังงานเคมีที่สิ่งมีชีวิตต่างๆนำไปใช้การทำกิจกรรมต่างๆของชีวิต โดยพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถดึงพลังงานแสงมาใช้ในการสังเคราะห์แสง โดยเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานเคมีที่สะสมอยู่ในอาหารที่พืชสร้างขึ้นค่ะ ซึ่งพืชเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวนะคะที่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ เราเนี่ยเป็นมนุษย์แล้วก็พวกสัตว์ทั้งหลายเนี่ยก็เลยต้องไปกินพืชนะคะ เพื่อที่จะรับพลังงานเคมีเข้ามาในร่างกายของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ teacher ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณสื่อการสอนจากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการค่ะ และก็ซีเดนนะคะ ตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็ทบทวนนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ย้อนกลับไปดูใหม่อีกรอบนึงนะคะซีเดนวันนี้นะคะ teacher สุนิดาขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ